ณ บ้านแห่งหนึ่งในใจกลางป่า มีเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ เขามีชื่อว่า เอ๊ะหมายถึงฉันเหรอ สวัสดีครับ ผมชื่อดีแลน ลอเล็กครับผม ผมอายุ 11 ปีครับ นิสัยของผม ผมเป็นคนชอบการท้าทาย แล้วก็เรื่องการเสี่ยงดวงมากๆเลยครับ และตัวผมนั้นเกิดมาเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อแม่หรือครอบครัวเหรอครับ เพราะผมตื่นมาอีกทีก็มาอยู่ที่นี่ซะแล้ว และเมื่อวานนี้ผมได้เจอกับกองสมบัติชิ้นหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะมีมูลค่ามากก็ได้ ใครจะไปรู้ อยากรู้สิว่าสมบัติชิ้นนั้นคืออะไร งั้นเรามาฟังเรื่องราวของเมื่อวานนี้กันเถอะ ตัดภาพมานะเมื่อวานนี้ นั่งเฉยๆก็ไม่เป็นไรไหมสิ งั้นออกไปหาอะไรทำข้างนอกดีกว่า เฮ้ย จำได้ว่าวันนั้นมีสมุดเล่มหนึ่งนี่ งั้นเอามาดูสักหน่อยดีกว่า จึ๊บ ปึ๊บ พิกัดสมบัติที่นี่งั้นเหรอ ได้เลย ฉันจะไปตามหามัน ที่นี่งั้นสินะ สมบัติน่ะ น่าจะอยู่ที่นี่แหละ จะมาตามที่ในหนังสือบอกเป๊ะเลย แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะ โอ๊ย หลุดอะไรเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ย ผมอะไรอะ ลองกดดูสิ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ร้านนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย กล่องอะไรอะ เฮ้ย สมบัติเต็มเลย นี่ ในที่สุดฉันก็หามันเจอแล้ว สมบัตินะ โอ้ย กว่าจะขนขึ้นมาได้เนี่ย ลำบากจริงๆเลยนะ เหนื่อย โอ้โห มืดสักขนาดนี้แล้ว นี่ฉันไปหานานแค่ไหนกันแน่เนี่ย เอ๊ะ อะไรอะ กล่องอะไรอยู่หน้าบ้านอะ เอ๊ะ จดหมายถึงคุณดีแลน ลอเล็ก จดหมายถึงฉันเหรอ งั้นฉันขอดูมันหน่อยนะ จดหมายจริงด้วย งั้นฉันไปอ่านในบ้านดีกว่า ฉันขอเปิดมันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม เปิด เพราะเราได้เห็นถึงความกล้าหาญของท่าน พวกเราจึงส่งจดหมายฉบับนี้มาเพื่อเชิญท่าน หวังว่าท่านจะมาที่นี่ในวันที่นัดหมาย ที่นี่มีเรื่องสนุกรอท่านอยู่ ทางเรารับประกันเลยว่าท่านจะได้สนุกกับมัน ที่นี่งั้นเหรอ มันจะทำให้ฉันสนุกได้จริงๆงั้นเหรอ งั้นฉันจะไปที่นี่ละ แล้วพบกันใน Wizardry Academy ถึงตอนนั้นเราไว้มาเจอกันนะ